สวัสดีครับ สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะมาพบกับครูสาธิตนะครับอ่าสัปดาห์ที่แล้วพวกเราเจอครูตีนะครับ แล้วก็ครูน็อตครู กิตนะครับ ที่สอนพวกเราไปนะครับ สัปดาห์นี้มาเจอครูสาธิตนะครับ สัปดาห์นี้ก็จะเป็นการเรียนการสอนเกี่ยวกับ การจับโฟม สั้นโฟมยาวพุ่งลอยตัวออกจากขอบสระนะครับ แล้วก็การจับโฟมสั้นโฟมยาวโดยมีครูจับขานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นการนั่งขอบสระเตะขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าพื้นฐานในการฝึกว่ายน้ำนะครับ นั่งขอบสระก่อนที่จะลงว่ายน้ำทุกครั้งก็ให้ฝึกนั่งขอบสระเตะขานะครับ ก็คือ ยี่สิบ ครั้งนะครับอ่ะปฏิบัติ นับดังๆครับ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ
ต่อเนื่องเลยนะครับ นอนคว่ำครับ นอนคว่ำเตะขา ยี่สิบ เหมือนกันนะครับ เริ่มครับ นับดังๆ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
โอเคครับ สองสาม อ่าต่อไปจะเป็นการดำน้ำเป่าลมนะครับ ให้นักเรียนดำน้ำเป่าลมนะครับพบลมไว้ในปากแล้วก็ ดำลงไปแล้วเป่าออกนะครับฮุบลมอุ๊บ สิบครั้งนะครับ คนละสิบครั้ง ขึ้นมานับหนึ่ง ลงไปขึ้นมานับสองนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ให้พวกเราฝึกทำนะครับ ฝึกทำซ้ำๆบ่อยๆนะครับ ดำลงไปให้เป่าลมออกนะครับ แล้วก็ขึ้นมาอ้าปากหายใจเข้าทางปากนะครับ อย่าหายใจทางจมูกนะครับ ถ้าหายใจทางจมูกนะครับ น้ำจะเข้าจมูกแล้วก็ทำให้เราแสบจมูกสำลักได้นะครับ ดังนั้นให้พวกเราขึ้นมา อ้าปากหายใจเข้าทางปาก แล้วฮบลมแล้วก็ค่อยดำลงไปแล้วเป่าลมออกนะครับ แบบนี้นะครับ แบบที่คุณครูทำให้ดูนะครับ โอเคครับ ครับ นะครับ นักเรียนสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะเป็นการจับโฟมสั้นนะครับ แล้วก็คุณครูจับขาทรงตัวนะครับ แล้วก็เดินไปข้างหน้านะครับ ดูนะครับ นักเรียน อ่า อันนี้ฝึกการลอยตัวนะครับ ฝึกการลอยตัวโดยการจับโฟมสั้นนะครับ แล้วก็เดิน หายใจเข้าลึกปล่อยตัวตามสบายไม่ต้องเกร็งนะครับ แล้วตัวเราจะลอยขึ้นมาเองนะครับ เอาลมเข้าปอดอึ๊บ แบบนี้นะครับ อ่า นะครับให้พวกเราถ้าใครมีสระก็ให้ไปฝึกได้ที่บ้านให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยฝึกทำแบบนี้นะครับอ่าอันนี้คือการจับโฟม สั้น นะครับลอยตัวโดยมีคุณครูคอยจับขานะครับ โอเค ตามนี้นะครับ อ่าต่อไปนะครับก็จะเป็นท่าที่สองนะครับท่าที่สองก็คือการจับโฟมยาวไม่ต้องก้มหน้านะครับเพราะว่า สายชั้นอนุบาลบางคนนักเรียนบางคนก็ยังดำน้ำไม่ได้นะครับเราก็ฝึกไปก่อนนะครับฝึกลอยตัวโฟมยาวนะครับอ่านักเรียนไปดูเลยครับ อึ๊บเอาขาขึ้นให้คุณครูจับขาเดิน ลอยตัวแบบนี้นะครับไม่ต้อง ใครดำน้ำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าใครดำได้ก็ดำน้ำลงไปได้นะครับ อ่าใครดำได้ก็ดำนะครับ ให้ก้มลงไปให้สุดนะครับถ้าจะดำก้มลงไปให้สุดเลยให้แขนให้หูอยู่หลังแขนอยู่หลังหูเลยนะครับ อ่าแบบนี้นะครับปล่อยตัวตามสบายนะครับง่ายๆการจับโฟมยาวนะครับให้จับท้ายโฟมนะครับการจับโฟมยาวจะจับท้ายโฟม อ่าประมาณนี้นะครับโอเค ครับเป็นไงบ้างครับนักเรียนฝึก ดูวิธีการฝึกไปแล้วนะครับให้พวกเราไปฝึกทำนะครับการจับ โฟมสั้นโดยมีผู้ปกครองหรือคุณครูช่วยจับขาพยุงตัวให้ตัวเราลอยขึ้นนะครับแล้วก็การจับโฟมยาวนะครับ ลอยตัวโดยมีคุณครูจับขาเดินไปเรื่อยๆนะครับก็คือฝึกการลอยตัวนะครับการจับโฟมสั้นโฟมยาวลอยตัวนะครับอ่าขอให้นักเรียนนะทุกคนนะครับไปฝึกตามนะครับถ้ามีพื้นที่มีสระนะครับให้นักเรียนไปฝึกได้นะครับโดยมีผู้ปกครองคอยดูแลกำกับดูแลนะครับอย่าให้บุตรหลานหรือพวกเราไปเล่นคนเดียวนะครับ อาจเกิดเกิดอันตรายแก่ตัวเราได้นะครับดังนั้นให้พวกเราเวลาฝึกนะครับให้มีผู้ปกครองมีพี่มีคุณครูคอยกำกับดูแลนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ